ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องพี่ไม่เคยหนีหน้าน้องไม่น่าใจดำใจดำต่อไปนี้อกพี่ก็คงกลับน้องเฝ้าแต่มองฟ้าฟ้าเมื่อฝนพรำหน้าฝนทุกปีอกพี่ระกำเมื่อยามฝนพรำแล้วพี่จะเห็นหน้า ใคร
ครับก็สำหรับเพลงแรกแหกมาในรายการก็ผ่านไปนะครับเสียงร้องของครูสอนชิลีศรีประจวบคงเขาก็บรรยากาศในช่วงระยะนี้นะครับฝนกำลังพร่ำๆอยู่บางหม่องบางบอนนะครับตอนมาดำเนินรายการว่างหันก็เริ่มตั้งแต่บ้านมีไปนะครับมาเรื่อยๆนะครับทั้งสถานีเฮานี่ก็พ่อที่เขาสถานีนี่ก็รู้สึกว่าฝนเงียบไปเลยนะครับก็รู้สึกว่าทั้งมันมีมาหา บ้านนี่แหละครับตั้งแถวๆบ้านนอนเรือนี่ก็ฝนตกแห้งพอสมควรอยู่ครับตั้งบรรตูมเฮากับพ่อลิ้นมาแมวมาแมวนะครับกับพี่น้องทั้งบ้านเฮาฝนตกบ่ล่ะครับระยะนี้ก็ได้เอ้าทั้งเฮาก็หยุดตกไปล่ะครับฝนก็ได้สำหรับเพลงวังหันกับเพลงฝนตกฟ้าร้องนะครับแนะนำมาจากทั้งสาวเพิ่นล่ะครับทั้งพี่สาวคนสวยนะครับก็คือสาวแก้วนะครับทั้งโคกสง่าเพิ่นแฟนประจำในรายการอยากฟังเพลงฝนตกฟ้าร้องในบ้าวกัมปนาทพนะเอ้าจัดให้เรียบร้อยเด้อสำหรับพี่แก้วคนสวยนะครับก็อยากฟังเพลงนี้ก็มอบให้สำหรับยาที่ยาไหมสาวเหลือหน่อยร้อยเอ็ดดาบแหวงหัวหน้ากองเหย้าพิเศษพิเศษสำหรับสาวพูนเนื้อเมื่อคืนนี่เจ็บอึ้งได้หลายเพราะพนาน้ำท่วมเฮี้ยนมัน <laughs> มาสัตว์นะครับแล้วก็ให้ทั้งสาวต้องมีน้ำเด้อมาเบิ่งสาวพูนในน้ำท่วมเฮี้ยนแล้วเพิ่นว่าจังซั่นนะครับจากทั้งสาวแก้วโคกสง่าเพิ่นเอากราบขอบพระคุณก็แล้วกันแล้วก็มอบให้ทุกเสียงทุกสายน้ำเด้อเพิ่นว่าจังซั่นก็ขอบคุณทั้งพี่แก้วก็แล้วกันนะครับที่ให้กำลังใจในช่วงของรายการเพลงดังในอดีตในช่วงนี้นะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันก็เป็นมื้อวันอังคารที่9เดือนกรกฎาคมตรงกับมื้อออกใหม่สองค่ำเดือน8ปีมะเส็งพุทธศักราช2556นะครับก็ นี่ก็เข้ามาเดือนที่7เข้ามาแล้วนะครับเดือนกรกฎาคมเข้ามาเลยครับก็เป็นมื้อวันอังคารเข้ามาแล้วนะครับก็วันเวลาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องบางคนก็เอาช่วงระยะนี้ว่าฝนบ่ตกบ่หยังที่กับบ้านเขาวันหยังกันได้ครับจากตกมาปีนี้ก็ได้บางคนก็ดำมาส่วนหน่อยก็แล้วครับส่วนมากก็สิ ให้ท่านฟ้าท่านฝนกับพากันว่านเขานะครับดีใจนำเมื่อคืนนี่ฝนฟ้าก็คงสิทั่วถึงกันทุกหม่องทุกบอนอยู่ครับสำหรับฝนก็ได้ก็ทั้งกรมอุตุนิยมเขาเจ้าก็ยังบอกว่าช่วงระยะ มือสองมือนี่ก็จะมี ฝนเพิ่มขึ้นทั้งภาค ตะวันออกเฉียงเหนือเฮานี่นะครับก็เนื่องจากว่าอิทธิพลของหยังก็จังคอยฟังพยากรณ์อากาศก็แล้วกันนะครับก็ในช่วงระยะนี้ก็บ่ได้พ้อเฟ้นพิงหลายมือตัวละครับเว้าแล้วก็คิดฮอดเฟ้นพิงอยู่ครับก็หลังจากออกจากโรงพยาบาลมากะโอ้ยครับว่าสิมาเมื่อวานนี่ซะก็เลยไปธุระทางสารคามเฮานี่แหละครับก็เลยบ่ได้มาซะ จนว่าฮอด4 โมงจังแล้วนะครับเป็นเรื่องของคนโทนบ้านนี่นะครับว่าท่านแล้วท่านทัวกันอยู่ครับก็ได้เสียเวลาปะปังไปนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยสำหรับแฟนเพลงนะครับก็ได้มาวันอังคารก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงแฟนเพลงที่เก่าล่ะครับทุกหม่องทุกบอนที่เสียงเข้าไปฮอดนะครับบ่าวกัมปนาทกับชิดฮอดนะครับเอาบ่าวกัมปนาทไว้ในดวงใจแฟนเพลงจะคนในกระเดากันเด้อครับหลังจากห่างเหินแฟนเพลงมาหลายต่อหลายมือที่เดียวนะครับอ้าวกะจังไดจังไดกะคิดฮอดคือเก่านั่นนะครับสำหรับแฟนเพลงครับเป็นยังไงครับเมื่อคืนนี่หัวว่าล่ะครับเฮียนกันต้องการอยากเปลี่ยนไม้จังซี่ก็โอ้ยสังกะสีนะครับมันหัวมันยังไหม้ก็สิผุสิก้อนไม่ได้ต้องการอยากได้ไม้จังซี่ก็ไปพุ่นล่ะครับทั้งสีมงคลค้าไม้นี่ได้ครับมีไม้สวยๆนะครับไม้ราคาถูกไม่แปรรูปวงกบประตูหน้าต่างไม่มีทุกขนาดครับสร้างบ้านให้สวยรวยกันทุกคน10 บาทสาเศร้าบลือต้องตรงไปที่ร้านสีมงคลค้าไม้เท่านั้นพี่น้องจะบ่ผิดหวังเลยครับลองสอบถามเฮียถากรสีมงคลนั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยเพิ่นนะครับพี่น้องไปหอดไปทิ้งว่าไหนยินจากรายการเบ้ากัมปนาทนั่นทีกะเพิ่นก็สิว่าเหลือทันทีนะครับลดพิเศษทันทีเลยส่งถึงบ้านเลยนะปฏิวาเลยครับลองติดต่อสอบถามทางด้านสีมงคลนะครับเฮียถากรสีมงคลตั้งอยู่บนโคกสง่าปากทางกับบ้านบ่อพานติดปั๊มน้ำมันนะครับ0872134303ติดต่อสอบถามกันได้ทุกเวลาได้ครับจากนี้ก็มาฟังอีกจากผลงานเพลงกันครับตามที่ท่านนำเข้าสู่รายการบางท่านก็กำลังนอนฟังพิงอยู่ครับเชิญครับ
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้ฝน
ก็ผ่านไปอีกหนึ่งผลงานเพลงมันมวนนะครับเสียงร้องของครูแมนซิตี้และอ่อนชัยเมืองสิงห์ครับ เพลงวังหันกะสิพิงว่าฝนตกบ้านห้องฟ้าร้องบ้านพี่เพิ่นวางสั่นนะครับ กะปั้นพี่น้องกะคงสิตกกันอยู่แล้วครับช่วงนี้นะครับเพลงนี้ก็ได้นำมาจากพี่น้องทั้งพูดนะครับทั้งบันซองสารคามเพิ่นแฟนประจำในรายการกะถามไทยเขามาเป็นยังไงบ่เห็นเขารายการทั้งที่มือเพิ่นว่าซั่นนะครับอ้าวกะตั้งแก่งให้ทราบแล้วโอ้เพิ่นว่าลืมเหมือนวางซั่นนะครับเจ้ละคนก็ได้นะครับกันทั้งพี่น้องมันซองก็ลืมทำท่าลืมกันนะครับโอ้มันลืมนี่เบากับบาดายากยากมาเปิดไปแต่ใดก็อีได้เพิ่นเปิดเพลงให้ก็ได้คือพ่อก็อยากถามมึงเสือร่องใจเบิ่งสิตอบคือกันว่าบ่พี่น้องทั้งบัดซองก็ได้นะครับอ้าวกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องทั้งบัดซองก็เป็นจังไดก็มีแห้งไปเพิ่นวางซั่นอ้าวก็พ่อมีแห้งขึ้นมาล่ะครับดีวันดีขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆล่ะครับสำหรับ บ่าวกัมปนาทก็ได้แฟนเพลงทั้งบันซองนะครับให้กำลังใจเข้ามากะเพิ่นว่ามอบให้ทั้งพุ่นเด้อฝนตกบ้านน้องฟ้าร้องบ้านพี่ตกทั้งบ้านดงคุยว่าเนาะเพิ่นว่าจังซั่นนะครับเอาดงคุยก็ว่าตกอยู่เด้ครับเมื่อคืนนี่ก็ได้เพิ่นโทรมาอยู่หั่นนะครับเพิ่นว่า ทางบ้านซองก็บอกว่ามอบไปทางพุ่นละทาง สาวปูปูสาวจีที่มักมวนนำเด้อย่าน้องฟิล์มนำแน่แล้วก็พุ่นละทางฝากซี่นำแน่เพิ่นว่าจังซั่นน่ะก็พิเศษพิเศษทาง ทีมงานของ50ยังแก้วนำเพิ่นว่าจังซั่นน่ะเอา กะมื้อนี้ก็อากาศ ครึมๆสิก็ยิ้มมาให้จัก5 นาทีเนี่ยพะนะจากพี่น้องทั้งบ้านซ่องนะครับคงสิยิ้มให้กันนะที่ทั้ง50ยังแก้วก็ได้นะครับกราบขอบพระคุณกันแล้วกันสำหรับพี่น้องทั้งบ้านซ่องที่ให้กำลังใจในช่วงของรายการเพลงดังในอดีตในช่วงนี้นะครับ ครับก็ในระยะนี้นะครับช่วงระยะนี่ก็เป็นช่วงที่หน้า ฮ้อนนะครับกะมาสู่หน้าฝนหน้าหยังกันพี่น้องกะระมัดระวังสุขภาพร่างกายเด้อครับเพราะว่าช่วงระยะนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินบางที่กะอากาศก็ฮ้อนฮ้อนวัง 2-3 มื้อที่ผ่านมานั่นนะครับกะอากาศก็ร้อนอีดีกะอบเอาไปนะครับบางที่กะพี่น้องกะมาเจอกับบรรยากาศเมื่อคืนนี่ฝนตกฟ้าฮ้องมากๆที่กะเอาอาจจะเป็นไข้เป็นไอที่กะรักษาสุขภาพร่างกายดีๆในกระเดากันเพราะว่าระยะนี้บ่ว่าสิเป็นคนหรือสัตว์นะครับจังพี่น้องทั้งจังหวัดสุรินทร์สิกะทั้งก็บอกว่านั่งงัวทั้งควายนี่สิกะเป็นโรควัณโรคนะครับเป็นโรควัณโรคพี่น้องก็พยายามจัดเรือนให้งัวควายอยู่ที่ ลักษณะที่แห้งบ่ถือฝนถึงหยังตกลงมาใส่ได้ครับเพราะว่าทางสุรินทร์นี่เป็นควายเขาเจ้านี่ครับเป็นวัณโรคนะครับวัณโรคตัวนี้นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ก็แจ้งว่า สามารถติดต่อกับคนได้ได้ครับแต่ว่าสังเกตเบิ่งงัวควายก็แล้วกันนะครับถ้าว่างัวควายมีอาการจามแล้วก็มีอาการเสี่ยงซึมบ่กินหญ้ากินน้ำแล้วก็ไปพบกับปศุสัตว์ทันทีได้ครับด้วยความปรารถนาดีจากรายการเพลงดังในอดีตนะครับไม่ยังดีๆก็มาคุยมาจ่ายฟังกันในช่วงของรายการเพลงดังในอดีตในช่วงนี้นะครับแต่ดีๆแน่นึงกับพี่น้องมีปัญหาเกี่ยวกับยางช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนหน้าหยังเข้ามาแล้วนะครับต้องการอยากเปลี่ยนยางใหม่สิไปหาทั้งอ้วนการยางในกระเดากันนะครับอ้วนการยางมียางไม่ยางเปอร์เซ็นต์ล้อแม็กไม่ไว้บริการพี่น้องในราคากันเองนะเงินบ่พอสิกะต่อรองได้กับเฮียอ้วนลดราคาพิเศษได้เบ้ากันมานาพนักมือว่านนี่ก็แวเพิ่นอยู่ครับเฮียอ้วนก็ได้เอาช่วงหน้าฝนจังซี่คันผู้ใดบ่มียางไปเอาเพิ่นเด้อเพิ่นวางสั่นลดพิเศษเลยเพิ่นว่ายางเพิ่นนี่กองจุ่มกลุ่มอยู่ครับอยู่ทางด้านเฮียอ้วนนะครับนอกจากนั้นต้องการอยากตั้งศูนย์จ้องล้อดัดข้านสมช่วงล่างก็ไปหาเฮียอ้วนได้อยู่บรรทานครทางออกมาจังหวัดมหาสารคามนะครับเปลี่ยนท้ายน้ำมันเครื่องสี่กำลังรถให้ฟรีของดีๆสี่หายากนอกจากอ้วนการยางมามีอีกแล้วครับติดต่อสอบถามทั้งหมายเลขโทรศัพท์ได้043 515 074ว่าได้ยินจากบ้าวการบานาทั้งสี่การลดราคาเป็นตะนายได้ครับกับอ้วนการยางเฮาอ่ะช่วงนี้ก็มาฟังอีกจากผลงานเพลงครับจากรายการเฮากับที่เว้าน้อยๆฟังพิงกันหลายๆพยายามปล่อยสละนารูให้พี่น้องได้ฟังกันในช่วงชั่วโมงนี้นะครับอ่ะเชิญฟังก่อนครับ
อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหกรู้ไหม ตาพี่ไหลตกเสียอกเสียใจน้องไม่ฟังพี่ เรารักกันมาเป็นเวลาตั้ง5-6 ปีไปเชื่อข่าวลือเขาได้ว่าพี่ มีเมียอยู่ที่บางกอก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่พูดปดน้องเอ๋ยน้ำตาพี่ไหลหยดจนหมดหัวใจพูดไม่ค่อยออก มันเจ็บหัวใจเหมือนว่าใครเอาเข็มมาตอกหัวอกระบมคืนคมคัดยอกที่อยู่บางกอกเห็นจะไม่นาน อภิโท อภิทางน้องน้องบ้านนา ขอร้องน้องอย่าผู้เบาเชื่อเขาประจาน ถ้าพี่โกหกขอให้ตกเมืองโยมพบาลถ้าพี่นั่งรถไฟกลับบ้านขอให้รถไฟวิ่งตกราง อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหกน้องลืมสัญญาคืนฝนตกหัวอกของพี่ร้อนเหมือนไฟยาง ตัวพี่มันจนแม่น้ำมนจึงแกล้งปิดทางลืมสิ้นเมื่อคืนฝนตกเปียกร่างที่หาลมกลางให้น้องแทบตาย